อื้อฮือ โอ้โฮ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ โอ้โฮ ดังมาก เสียงนั่น ๆ ๆ ดังยิ่งกว่าปืนอีก <laughs> โอ๊ย หนาว หนาว <chuckles> ลมเย็น โอ้โฮ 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 รัว ๆ แล้ว รัว ๆ แล้ว โอ้โฮ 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 โอ้ <chuckles> คุ้มค่าแก่การรอคอย โอ้ อืม ตอนนี้คุณผู้ชมกล้องสั่นหนาว <chuckles> โอ้โฮ สุดยอดมากเลยครับผม ฝั่งนู้นนี่ยิงปลา ฝั่งนี้ก็ยิงอีก โอ้โฮ เนี่ย ๆ ๆ ฝั่งนู้นน่ะ คุณผู้ชมครับ โอ้โฮ มือผมนี่กระพริบเลย โอ้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ้าว เรียบร้อย โอ๊ย <chuckles> เฮ้ย อากาศหนาว นั่น <chuckles> เฮ้ย ทำไมอากาศมัน หนาว ๆ ๆ ๆ หนาวขนาดนี้เนี่ย ปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม ทั้งทีนี่หนาว หนาว อันนี้ไม่ได้แอ็กนะคุณผู้ชม ข้างบนนี่ลมเย็นจริงๆ เฮ้ย ลืมไปถือกล้องอยู่ กล้องสั่น โอ้โฮ ลมมันจะมาทำไมเยอะแยะเนี่ย หนาวชะมัดเลย โคตรหนาวเลยเนี่ย ไม่ ต ไม่ต้องเปิดแอร์แล้วมั้งเนี่ย เออ อ๋อ เสีย เมื่อกี้เสียงฟ้าร้องเหรอ? ว้าว เฮ้ยสวยอยู่นะ นึกถึงไอ้นี่ไอ้ quest โคมไฟของไอ้เสี่ยวอะ <laughs> แล้วก็ผมสั่นอีกแล้ว ไม่ใช่ระบบสั่นหรอกมือมันสั่นหนาวไง <laughs> แค่นี้ใช่ไหม นั่นน่ะโอ้โห <laughs> ไอ้นี่ดังมากๆเลย โอเคมีมีต่อไหม มีต่อเปล่า โอ้ยทำไมอากาศมันเย็นขนาดนี้เนี่ย ปั้ง โอ้โหอันเล็กอันเล็กนี่เสียงอย่างดังเลย โอเคเป็นไง เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีแล้วอ่ะ จะไปฝั่งนู้นแทนละ โอเคก็คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับผมก็ จะพูดไงเดีย Happy New Year ครับผมฉลองปี สองพันยี่สิบสาม ในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับโอเค เฮ้ยอากาศหนาว เดี๋ยวดูแล้วกันครับผมว่าคุณผู้ชมว่าโปรเจกต์ในปี สองพันยี่สิบสาม ผมจะทำเกี่ยวกับอะไรต่อครับผม โอเคทุกคนก็มีเออแค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผมพร้อมกับพระจันทร์ครึ่งซีก โอ้โหใครมันปล่อยรถถังไว้ตรงนี้เนี่ยโอเคไปแล้วบ๊ายบาย